อ่ะสวัสดีครับพบกับช่องพี่อ๋อรัชนีฟิล์มหรือว่าช่องพี่อ๋อลูกอีสานนะครับเขาเกิดอะไรขึ้นครับที่สำนักตำหนักของอาจารย์ป้อมเอ่อคอหวยแห่ไปดูอะไรกัน อุ้ยเนาะเกิดอะไรขึ้นกับสำนักอาจารย์ป้อมเนาะตำหนักพระตำหนักอาจารย์ป้อมเกิดอะไรขึ้น ชาวบ้านถึงแห่กันมาถึงตำหนักแกเลย ไปดูไปดู อะไรครับเกิดอะไรขึ้นที่ตำหนักตำหนักอาจารย์ป้อมมีอะไรเกิดขึ้น ขอหวยมาทำอะไรนะครับนี่
คอหวยมาคอหวยค่ะ
ขอหวยอาจารย์ป้อมอาจารย์ได้ตัวไหนมาอีกครับนี่
โค้งสุดท้ายค่ะโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
อันนี้ค่ะ
อะไรเนาะ
ไทยแน่ไทยแน่
ฮะนี่เหรอ
แม่นแล้วค่ะ
ศูนย์
แต่ถูกมาจะมาทำ
เจ็ดสาม
จะมาทำบ้านให้ให้ให้อาจารย์ป้อมด้วย
เอ้าลูกศิษย์อาจารย์นี่ครับนี่
อ๋อเหรอ
จะทำให้อาจารย์ไม่ได้เดี๋ยวผม
แน่นะ
ผมจะได้นอนได้ถุนป่ะกัน
เออ
เออดีดีถ้าออกมาหกสี่ศูนย์
อ่า
ศูนย์เจ็ดสาม
สีมานี่เลย
จะมาเลยค่ะทำบ้าน
สามสิบล้านนี่ดูโฉมหน้าดูโฉมหน้ามหาเศรษฐีคนใหม่ได้เลยนะโอ้หน้าตาสดใสจะต้องมีแฟนใหม่แน่นอนเลยเฮ้ยไม่ใช่จะต้องถูกหวยแน่นอนเลยนั่นเดี๋ยว
ค่ะ แม่เราจะเอาแฟนมา
เดี๋ยวนะ ไหนอาจารย์ถูกตัวไหนนั่นป่ะนี่ฮะศูนย์สามแปด
อืม
สี่สองหนึ่ง
สี่สองหนึ่ง
อ่า
เช้าอาจารย์ไปทำพิธี
แล้วก็
สามเจ็ดศูนย์
อืมมาแล้วเลขใหม่
หนึ่งห้าแปดหนึ่ง
มาแรงแซงทางโค้งโน้ตตัวเดิมตัวเดิม
ตัวนี้ตัวเดิม
เมื่อกี้อะเนาะเลขใหม่เมื่อกี้เนี่ยไหนดูรูปหน่อยนี้มีอะไรโอ้ย
ฟันอยู่ที่เดิมตัวเดิมอยู่
ไหนไหน
นี่เลขหลักกิโลของเราตัวเดิมฟันเหมือนเดิมอันนี้เลขจอมปลวกเมื่อเช้าไปทำพิธีจอมปลวก
ไหนดูดิ
สามเจ็ดสามแปด
อือหือฮือฮาได้เลยเนี่ยโอ้ยนะดูรูปเดี๋ยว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 ถือถือเฉยถือเฉยโอ้เป็นหัวพญานาคเลย
ลอตเตอรี่เท่าไหร่นะ
เป็นหัวพญานาคขึ้นมาเลยครับนี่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 
อีทมาดูอีท
เหมือนเลยครับเหมือนเลยนี่
อีทมาทายอีทนี่
เขาไปทำอาจารย์ป้อมไปทำพิธีมาเมื่อเช้า
อืมดูครับเหมือนเลยนะเหมือนเลยนะเหมือนเลยเนี่ยเหมือนหัวพญานาคเลยเศียรพญานาคเลยครับเนี่ยสุดยอดก็เลยได้หวยมาอืมตาฟันเขี้ยวโอ้ใช่เลย
ขอทายได้จ้ะ
เป๊ะเลยเป๊ะเลยนี่ไงอืมเอาเอาเข้าดูโอ้มาแรงแซงทางโค้งจริงๆอาจารย์ป้อมอีกแล้วงานนี้เลขไหนนะเฮ้ยไหนเศรษฐีใหม่ผมไปไหนล่ะ
อาจารย์พ่อหยิบหอยให้เขาหน่อย
อ่ะอาจารย์ป้อมหยิบมาเอาไป
อ่า
ใบนี้ใบนี้ไม่เอาผมเอานะไม่เอาผมเอานะไม่เอาผมเอานะ
หยิบแล้ ว อ่า
เออ
ค่ะอาจารย์ป้อมหยิบ
นะโชว์
อ่านี่เลยค่ะอาจารย์ป้อมหยิบ
มาพี่แหม่มมาแบ่ง
รางวัลที่หนึ่ง เออ
โอ้ยขนลุกเลยอ่ะ
เลยคนลุกเลย
เออ
อาจารย์ป้อมคนลุกเลย
เออ
ใหม่นะ
นะ ผมลูกศิษย์นะครับ ผมศิษย์เอกอาจารย์ป้อมนะครับ ผมศิษย์เอกผมนอนเฝ้าแกทุกคืนเลยนะ
กี่ใบอ่ะ ห้าใบ
ห้าใบครับสามสิบล้าน
เจ็ดร้อยค่ะ
ฮะฮะ ถ้าออกมาพรุ่งนี้เราไปดูเลยเออพรุ่งนี้ถ้าออกจริงๆเอาเลขใหม่แซงทางโค้งนะครับไหน
ที่อย่างนะ
ไหนโพยไปไหนกี้นี่
ยายมี
ไหนโพยอาจารย์ป้อมไหนไหนดูโพยอาจารย์ป้อมตัวนี้ใช่ไหม
จ้ะ
นะดูไหมนี่นะครับ เลขหัวพญานาคศูนย์สามแปดสามเจ็ดสี่สองหนึ่งมาแรงแซงทางโค้งสุดท้ายแล้ว
มัน
สุดท้ายสุดท้ายใครที่มาวันนี้จะได้โชคกับอาจารย์ป้อมเลย
คนหนึ่งเอาสามคนหนึ่งเอาสอง
เอาลองดูลองดูมันอยู่ที่ดวง
เลขจอมปลวก
อืม
พิธีเมื่อเช้า
เอานะครับ
เอามาแบ่งกันก็ได้
มีโอกาสสูง ที่จะออกใบนี้นะครับเพราะว่าไปเจอจอมปลวกที่คล้าย
ไอ้เจ็ดร้อยเท่าไหร่นะนี่เจ็ดร้อยซื้อ เจ็ดร้อยส่วนจ้า เจ็ดร้อยส่วนใบละร้อย
โค้งสุดท้ายอาจารย์ป้อมนี่เลขจอมปลวก
ใบละร้อยยี่สิบ
ฟัน
แม่นบ่ยาย ใบละร้อยยี่สิบ
นี่ขนลุกเลยเนี่ยขนลุกเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
ตอนมาปวดไหล่เลย
อืม
คนหลังสู้อยู่
อืม อืม นั่นน่ะนั่นน่ะดูดิดูดิเรื่อยเป็นงูเลยไหมเกลี้ยวเป็นงูเลยไหม อ่ะ
เจ้าสองวะ
เมื่อเช้าอาจารย์ไปทำพิธีจอมปลวก
เนี่ย
อืม อืม อืมเป็นไง เรื่อยเป็นงูเลยนั่นโชว์
ได้เลขนี้มาจากจอมปลวกเมื่อเช้า
โชว์อีก เออ
เอาอีกวะ
ออกแน่ออกแน่งวดนี้ใช่ไหม
สามแปดสามเจ็ด
อัน อ่า
สี่สองหนึ่ง
ไหนครับได้อะไรกันบ้างนี่
โอ้ยแบ่งกันที่เพิ่นมีจะหาใบนั่นล่ะเลย
อ๋อเอออ้าวเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นหลักฐานก่อน
เลยขอแบ่ง
ถ่ายรูปเป็นหลักฐานก่อนแบ่งกันแล้วนะ ใครเอาสะเอาเอาเอาเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อยเดี๋ยวจะเถียงกันเวลาถูกขึ้นมาพี่น้องในสายเลือดกับพี่น้องเด้อ
แบ่งแบ่งแบ่ง
สองใบ
อ่านะครับนี่คือสอง เอาเอาขาดใบหนึ่งให้ผมมันจะได้ลงตัว
นี่เด้เอาว่าซั่น
ก็ต้องให้ผมใบหนึ่งดิ
นี่ใบหนึ่งนี่
อ๋อ
นี่เลขอาจารย์ป้อมหยิบ
อ่า
นี่
เมื่อเช้า
จะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งห้าใบ นะจังหวัดอะไรครับอยู่ไหนกันนี่
อาจารย์ป้อมเมื่อเช้าหยิบเมื่อเช้ารางวัลที่หนึ่ง
เอาวะล่ะ
บุรีรัมย์เปอร์
อยู่อุบลนะเนี่ย
เอาคนละใบนะ
ไอเอ้า
อ๋ออยู่ใส่ยายอยู่อุบล
บุรีรัมย์อุบล ป้าพี่อยู่ไหน
มาจากอุบลมาจากอุบล
อยู่ใส่ปากอยู่ใส่
มาจากอุบล
อืม
เอาคนละใบไม่เป็นไรอันนั้นเพิ่นขอใบหนึ่งอีกเอาให้แบ่งปัน
ใคร
อันนี้สองใบ
นู่น
เอาแล้วผมล่ะ
อยู่อุบลสองใบ
เอาวนต้องให้ผมใบหนึ่งดิ
อ่าแบ่งปันแบ่งปัน
โอ้
แบ่งปัน
นะ
แบ่งปันนี่แบ่งปันปังปัง
เก็บตังค์ ร้อยสี่สิบ
เก็บตังค์ครับ เก็บตังค์
เดี๋ยว
โอเคค่ะ
เก็บตังค์
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
เก็บ เก็บเก็บตังค์ครับ
นี่
ไอ้ต้องถามแม่ค้าต้องถามแม่ค้า
จ้ะ
จะโอนได้ปะ
นี่เด้อค่ะเลขอาจารย์ป้อม
เออ
เอาตอนนี้
เออ
อยู่เมื่อเช้า
รางวัลที่หนึ่งอยู่โคราชด้วยนะครับอยู่โคราชหนึ่งใบครับ
ถ้าใบนี้ออกมาอยู่โคราชหนึ่งใบเด้อ
อยู่โคราชหนึ่งโคราชอุบลบุรีรัมย์ศรีสะเกษป่ะ
โคราชโคราชป้าโยโคราชเด้อเอฟซีป้าโยโคราชดูด้วย
เอ๊ะทำไมหวยชุดนี้มันกระจายจัง <laughs> กระจายทั่วภาคอีสานเลยเนี่ยอืม
แบ่งปันหมานทุกคนเลย
ทุกคน
มันมัน
อาจารย์ป้อมฟันธงแล้ว
อ้าวอัน
ดึงให้
อ่ะยังไงก็ขอให้ถูกแล้วก็มาทำอ่า
อ่ามาทำบ้านให้เลย
อ่า อาสมให้อ่าเขาเรียกอะไรนะอาสมให้อาจารย์ป้อมหน่อยนะครับเด้อแล้วก็จะมีของผมลูกศิษย์นะครับ
อ่า
ลูกศิษย์อีกหลังหนึ่งอาจารย์ป้อม
อ้าวอันนี้ใบเดียว
ไปเห็นหัวพญานาคมา
หมานหมาน
อืม
ของหนูใบเดียว
ด้วยรางวัลที่หนึ่ง
ทอนหกสิบ
เลขมันออกตรงไหนเว้ยหนออาจารย์ไปไม่ชวนกันเลยโอ้แสดงว่าชวนผมเมื่อเช้าไงใช่ไหม
ไปบัดนี้เหลืออีก้ใบเดียวอยู่ตรงนั้นเด้อนี่ที่ว่าสิ
โอ
โอน
โอนน่ะ
จ้าจ้า โอนใจแล้วโอน
อ่า โอเค
โอเคไปขอให้รวยขอให้รวย
จ้าสาธุ
บะตั้งตั้งตั้งแผนผังเลยนะตั้งผังตั้งผังเลยครับตั้งผังเลยตรงนี้ตั้งผังเลย
แฟนมาทำให้เลยเขารับเหมา
โอเค
อ่า
สามสิบล้านนี่เนาะโอ้ย
ค่ะสามสิบล้านให้มา
เออขนหน้าแข้งไม่พอร่วงแล้วเนาะอืม
อ่า อ่า
นี่เป็นไงเป็นไงไป
เพราะว่าแฟนเป็นผู้รับเหมาอยู่แล้วค่ะ
พรุ่งนี้มาจะเช้าเลย
ได้ค่ะ
ครับแบบมันขึ้นเงินกับผมนี่
อันนี้ทะเบียนรถหนูเลย
<laughs>
ทะเบียนรถยนต์หนูเลย
สามสิบล้าน
ใช่ไหม
ทะเบียนรถยนต์หนูท้ายสามเจ็ด
สี่สามเจ็ด เอา
ทะเบียนหนูหนึ่ง
ครับ
หนึ่งเจ็ดสาม
ขอให้รวยขอให้รวยอันนี้
กันไม่เอาเดี๋ยวมาพอกันเดี๋ยวมาพอกัน
จ้าสามสิบล้าน
โอ้เนี่ยคนเดียวเลยเมื่อกี้เขาแบ่งกันพ้น
อ่ะแบงค์สามคนเลย
เบ่งแล้วกับ
อ๋อแบ่งกันแล้วโอเคโอเครวยเท่ากันรวยเท่ากัน
ให้ตัวใดตัวนั้น
อะไรล่ะสามสิบล้านมาสั้น
ครับ
เลขอาจารย์เลยเลขอาจารย์เลย
เนี่ยอาจารย์ทันทีแหละ
น่ะดูดิของอาจารย์ใช่ไหมนี่
ใช่ใช่
อาจารย์
อะไรอีกเนาะงานนี้เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เข้าใส่เข้า
มามาแล้ว
ไหนอืมอืมอาจารย์คุยกับ เอฟ ซี แล้วบอกเลขใหม่บอกเลขบอกเลขมาเลขมา <laughs> ไหนเลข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 เลขมาไหนไม่ใช่
กล้าปากกล้า
โพยโพยโพย
โอ้ยเลขโอ้ยเลข
โพยเลขโพยเลข
ไม่ตกไม่ตก
เอาเอา
ไม่ตกครับไม่ตก
เอา โชว์อีกเอาตัวใหม่ด้วยดิตัวใหม่ไว้งี้
โอ้จะมาหลายตัวจะนอน
เลขเลขจอมปลวกเลยครับนี่เอาตัวเก่าหนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งแปด
ไปก่อนนะคะกลับก่อนนะคะ
ครับโชคดีครับโชคดีโชคดีถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคน
สามเจ็ด
อ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ